สวัสดีค่ะ น้องๆ สงสัยกันไหมคะว่าห้องเรียนของคณะพยาบาลศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นมีห้องอะไรกันบ้าง แล้วแต่ละห้องเนี่ยไว้ใช้ทำอะไรจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ น้องๆ รู้กันไหมว่าคณะพยาบาลศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นมีทั้งหมด สาม วิทยาเขตด้วยกันนะคะ นั่นก็คือวิทยาเขตกาญจนบุรี วิทยาเขตวัชรพล และวิทยาเขตบุรีรัมย์ค่ะ แต่ในวันนี้นะคะพี่จะพาน้องๆ มาดูห้องเรียนของคณะพยาบาลศาสตร์ของวิทยาเขตวัชรพลกันก่อน และห้องเรียนหลักๆของคณะพยาบาลนะคะ มีทั้งหมด สาม ห้องเรียนด้วยกันค่ะ
หนึ่ง ห้องเรียนของคณะพยาบาลศาสตร์ที่วิทยาเขตวัชรพลจะมีห้องเรียนแบบสองแบบนะคะ ซึ่งแต่ละแบบจะใช้งานไม่เหมือนกัน แบบแรกก็คือห้องเลคเชอร์หรือว่านิสิตพยาบาลจะเรียกว่าห้องเบาะแดง ห้องเลคเชอร์นะคะจะใช้ในการเรียนวิชาทฤษฎีต่างๆ ต่อไปนะคะเป็นห้อง theater ห้อง theater เนี่ยจะใช้ในการเรียนหรือว่าจัดพิธีการต่างๆ และจัดสอบของคณะพยาบาลศาสตร์ด้วย สอง ห้องปฏิบัติการพยาบาลของวิทยาเขตวัชรพล เป็นห้องที่ใช้ในการเรียนภาคปฏิบัติ ซึ่งจะมีหุ่นจำลองให้น้องๆได้ลองฝึกปฏิบัติเหมือนในโรงพยาบาลจริงเลย และห้องนี้นะคะจะใช้สำหรับการเรียนในสาขาวิชาทั้งหมด หก สาขาด้วยกัน หนึ่ง สาขาการพยาบาลพื้นฐานอาชีพและการพยาบาลขั้นพื้นฐาน สอง สาขาการพยาบาลเด็กและวัยรุ่น สาม สาขาการพยาบาลมารดาทารกและผดุงครรภ์ สี่ สาขาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ ห้า สาขาการพยาบาลสุขภาพจิตและการพยาบาลจิตเวช และ หก สาขาการพยาบาลชุมชนค่ะ สาม ห้องปฏิบัติการกายวิภาคศาสตร์มนุษย์หรือที่นิสิตเรียกว่าห้องอาจารย์ใหญ่นั่นเองค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่นิสิตคณะพยาบาลศาสตร์เอาไว้ใช้เรียนวิชากายวิภาคศาสตร์และสรีรวิทยา ซึ่งน้องๆจะได้เรียนวิชานี้ในช่วงปีหนึ่งเลยค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นการพาทัวร์ห้องเรียนของคณะพยาบาลศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นวิทยาเขตวัชรพล เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจสมัครเรียนนะคะ สามารถกรอกใบสมัครมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท western admission dot com ได้เลยค่ะ หรือว่าใครที่มีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย